ครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ สวัสดีที่ถนนรามคำแหงนะครับ เห็นไหมครับทุกคน ฝนตกฝนตก ทำให้น้ำท่วม น้ำรอระบายครับตกตั้งแต่ช่วงเย็น ครับตอนนี้น้ำก็รอระบายอยู่ ครับผม ที่ถนนรามคำแหงนะครับ ตรงนี้เขามีการซ่อมแซมด้วยเอาสายไฟลงดิน ซ่อมฟุตบาท แล้วก็ฝนตกเทลงมา ครับเห็นไหมครับกระเทเลยังกระทะเลเลย โอ้ ครับผมเห็นไหมครับ นี่เพิ่งจะหยุดก็ยังมีปล่อยๆอยู่ แต่น้ำก็ยังขัง รอระบายเขาเรียกน้ำรอระบายใช่ไหมครับ ครับ ให้ทุกท่านได้รับชมครับบริมาหากับข้าว ดีๆคนกรุงหากับข้าว ครับ ซื้อกับข้าวที่ซอยราม29 ครับ ก็เลยบันทึกให้ทุกท่านได้รับชมสถานการณ์ ของรามคำแหง ที่อื่นก็น่าจะตกกันนะครับ ต่างจังหวัดหรือว่า จุดอื่น ครับ ก็ ส่งกำลังใจนะครับสำหรับใครเกิดอุทกภัยน้ำท่วมอะไรเนี่ยที่หนัก กว่านี้ ครับผมขับรถขับลาขับขี่ก็ปลอดภัย นะครับทุกคนพกลงพกล่ม ดูแลสุขภาพรักษาสุขภาพกันด้วยช่วงหน้าฝน นะครับ ตอนนี้ก็จะเข้า2 ทุ่มแล้วร้านค้าก็เงียบเหงาหน่อยนึง ครับผม เห็นไหมครับรถแมคโครน้อยรถขุด ครับเรามาทำการ ซ่อมแซมบำรุง ของตรงเนี้ยฟุตบาทตรงเนี้ย เราจะทำช่วงกลางคืนทำตอนดึก ช่วงเวลานี้แหละคนเลิกงานเข้าบ้านกันก็ทำถึงสว่างแต่วันนี้คงไม่ได้ทำอ่ะ นะเพราะว่าฝนตกน้ำท่วม ครับแล้วก็ที่รามมันก็มีโครงการเอาสายไฟฟ้าลงดิน ครับ ก็เห็นระยะ ยาวเลยแหละถึงพฤศจิกายนนู่นแหละ ครับผม ตรงนี้ยังไม่เท่าไหร่ซอย29เยอะ เนี่ยตรงทางเข้านี่ซอยเนี่ยครับซอย35เนี่ย น้องตก ท่วมหนักเลยทางเข้าโรงแรม ครับ มีฝนมีฟ้าแลบด้วย เห็นไหมครับเห็นไหมครับทุกคนเห็นไหมครับ เนี่ยโครงการเห็นไหมครับโครงการ เอาสายไฟฟ้าลงดินครับ เดือน1 ถึง 1 พฤศจิก ครับระยะยาวเลยหลายเดือนเลย ครับผม เห็นไหมครับเห็นไหมครับทุกคน กรุงเทพก็มีทะเลกรุงเทพมีทะเล ครับ เน้นเลยมาตรงนี้เลย โอ้ร้านค้าบางส่วนเราก็ต้องเก็บก่อน ครับเพราะว่าน้ำท่วม ลูกค้าก็จะไม่ค่อยมีหรอกน้ำท่วม ส่วนมากก็ เดินทางกลับบ้านกับที่พักกันแหละโอ้ลงครับลงเยอะเลยลงเลยโอ้โหนะครับ เนี่ยอยู่ตรงหน้าเมเจอร์นะครับเนี่ยตรงหน้าเมเจอร์ตรงหนังเก่า ตรงนี้ท่วม ลึกหน่อยลึกครับตรงเนี้ย พอทางเข้าโรงแรมมันลึก อ้าวคลื่นซัดสาดทรายฝั่ง เห็นไหมครับ เห็นไหมครับทุกคนเห็นไหมครับทุกคน เกือบถึงเข่าครับโอ้ยต้องระวังครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับ ลงเบรกลงเบรกลงเบรก นั่นแข่งนั่นแข่ง ครับ ทางเข้าโรงแรม ครับครับ โอ้ คงนานนะกว่าจะลด ครับทุกคน ครับตรงหน้าเมเจอร์แล้วอันนี้คือเมเจอร์นะครับ เมเจอร์ โรงหนังเก่าโรงฉายภาพยนตร์เก่าตอนนี้ก็ไม่ได้ฉายละ ครับโอเคทุกคนในคลิปนี้ก็ขอพักไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณทุกการรับชม ทุกการติดตามทุกการรับฟังนะครับทุกคน ก็สวัสดีมีความสุขกันนะครับทุกคน สวัสดีครับ